กลับมาติดตามข่าวแรกในช่วงนี้ไปดูทางด้านคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์กันบ้างค่ะซึ่งก็ได้มีการจัดโครงการค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้นที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะทางด้านมหาวิทยาลัยนั้นก็หวังต้องการให้นักศึกษาค่ะได้เรียนรู้ระบบนิเวศทางธรรมชาติและที่สำคัญนั้นก็เพื่อเป็นการปลูกฝังในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติด้วยค่ะ
ส่วนที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสทางด้านคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้มีการจัดโครงการค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้นเพื่อหวังต้องการฝังจิตสำนึกให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูระบบนิเวศและอนุรักษ์พื้นที่บริเวณป่าฮาลาบาลาให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนอีกทั้งยังเป็นการบ่มเพาะถึงหน้าที่ความรับผิดชอบในหมู่คณะและตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ด้านอาจารย์พระรักษ์อมรศักดิ์รองคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เผยถึงการจัดโครงการโดยอ้างอิงถึงสภาพปัจจุบันปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่มีความสำคัญที่มักจะเกิดควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและความเจริญก้าวหน้าของประเทศซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของคนในประเทศและประชาชนทุกคนโดยเฉพาะการพัฒนายิ่งรุดหน้าปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมมลพิษก็จะยิ่งก่อตัวและทวีความรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นทางด้านคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าวและได้มีการจัดโครงการค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้นเพื่อให้นักศึกษาเกิดความรู้ความเข้าใจอีกทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้นักศึกษารู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย
โครงการที่เราจัดขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นโครงการอนุรักษ์ป่าธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นโครงการของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้ตระหนักถึงธรรมชาติว่าธรรมชาติในปัจจุบันนี้เนี่ยถูกรบกวนหรือว่าถูกทำลายจากน้ำมือมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับเราจึงพานักศึกษามาศึกษาว่าทำอย่างไรให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติและสามารถที่จะรักษาธรรมชาติให้อยู่คงสืบต่อไปเพื่อให้กับลูกหลานเราได้ ใช้ธรรมชาตินี้ต่อไปครับ
ขณะที่ทางด้านนายธนงศักดิ์ภูลเทพหนึ่งในนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเผยถึงความรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้เพราะปัจจุบันการจัดโครงการที่เอื้อคำนึงต่อสภาพแวดล้อมมีน้อยลงส่วนตัวเชื่อว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกคนนอกจากจะได้รับความรู้แล้วยังสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไป
ได้รู้ถึงความสามัคคีในคณะ ในหมู่คณะ ตัวเองด้วยอะ คือได้ ความ รู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ การทำรอยเท้าสัตว์นะครับ แล้วก็ ได้รู้ถึงการปลูกการปลูกต้นไม้นี่คือการลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้รู้ถึงความสามัคคีในคณะในหมู่คณะของตัวเองด้วยครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยกันรักษาธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าโลกของเราก็ร้อนขึ้นทุกวันนะครับ ธรรมชาติก็ถูกทำลาย ก็อยากจะให้คนทุกคนนะครับช่วยกันดูแลสักนิดนึงครับผม
สำหรับการจัดโครงการค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้มีการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ เมษายนที่ผ่านมาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮัลลาบาลา อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส โดยมีคณะอาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมโครงการดังกล่าวกว่า หนึ่งร้อย คน